ค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสวันที่สามสิบนะคะพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ มื้อนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากคือเก่านะคะ มื้ออื่นนะคะ เลขก็ออกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้นะคะ แนวทางนะคะ ที่แอดสีแดงมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องก็คือ เลขซองนะคะลำปางนะคะ เพิ่นได้เอาตัวเลขแนวทาง มาฝากนะคะ กาซีได้คุ้นคุ้นหูอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าแอดเคยได้ลงให้แล้วนะคะ เพิ่นกะกลับมา ให้ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะกะเข้าแน่รุดแน่นะคะ เลขซองลำปางนะคะ ส่วนมากนะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ เคยติดตามเลขซองนะคะ ลำปางนะคะคงสีคุ้นๆกันอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากนะเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่อง แม่เกดโคตรมักเลขน้ำแน่นะคะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้ตัวเลขแนวทางนะคะ มาตอนพี่ตอนน้องก็แล้วกันนะคะ กันบ่เสียเวลาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ เลขซองลำปางนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ ถ้าเลขในนี่นะคะ เก้าตัวนี้นะคะเพิ่นว่า ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ ออกตรงๆไม่ต้องกลับ ถึงจะ ได้จ่ายนะคะ อันนี้ลำปางนะคะ สามพันนะคะ เขียนหน่อยนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กันว่า เอาค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ อดใจบ่อยู่นะคะ ได้ให้ตัวเลขแนวทางมานะคะ จอๆพร้อมนะคะ มื้อนี้นะคะ วันที่สามสิบนะคะเนาะนะคะ ถ้าออกตรงๆนะคะ บนอย่างเดียว เด่นง่ายนะคะ ไม่ต้องไปกลับ ไม่ต้องลงล่างนะคะ แต่ว่ากันเลขหลายโตเติบนะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า อืม ตรงๆนะคะ นะคะ สองสาม สองสี่ สองห้า นะคะ ศูนย์ ชัดกันบ้างนะคะ แล้วขึ้นไปอีกน้อยนะคะ เก้าศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะคะ เพิ่นบอกว่าตรงๆนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ เลขซองลำปางนะคะ ก็จำได้ว่าจะเลขซองนะคะ ที่แอดเคยได้มาลงให้นะคะ ก็ห่างหายไปโดนนะคะ เพิ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ให้เจ้าจอพร้อมนะคะ มื้อนี้ก็วันที่สามสิบนะคะ นะคะ เพิ่นว่าตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ เลขซองลำปางนะคะ ซองละ สามพัน นะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ บนอย่างเดียวนะคะ เพิ่นว่าการันตีนะคะ นะคะ เพิ่นว่าก็ลองไปเบิ่งกันแล้วกันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ งบหน่อยทุนหน่อยนะคะ ก็สามารถนะคะ ซื้อตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของเพิ่นได้นะคะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ตัวเด่นของเพิ่นได้แล้วก็มี เก้าห้านะคะ เพิ่นว่านะคะ สองห้า ให้นักนะคะ ให้นักสามตัวนี้นะคะ ผู้ใดมีทุนทรัพย์หลายนะคะ ก็สามารถซื้อได้เพราะว่าเพิ่นว่าตรงๆไม่ต้องกลับนะคะนะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ แล้วนะคะนะคะสำหรับท่านใดนะคะเพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะเด้อนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่พลาดตัวเลขนะคะ จากทางช่องนะคะ บางที่นะคะ แอดได้ลง เลขลับคือเลขลับลงไปนะคะ ลงไปได้ห้ามื้อแล้วนะคะ มีคอมเมนต์เข้ามานะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าเลขลับลงยังนะคะ ก็ คิดว่าคุณพี่นะคะบ่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ มันถึงบ่ได้เด้งขึ้นนะคะเนาะก็เข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อนะคะ พี่น้องนะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดนะคะ ตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะค่ะ แอดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่อง นะคะ เลขซองนี่นะคะ เพิ่นให้มานะคะ เพิ่นว่าถ้าออกตรงๆนะคะ เราถึงจะได้ เสียไป สามพัน นะคะก็เว้ากันตรงๆเลยนะคะ เสียไป สามพัน ถ้าออกตัวกลับนะคะคันออกตัวกลับก็บ่ได้เสียนะคะ คันออกตรงๆนะคะ ถึงได้เสียนะคะ อันนี้ ก็ผู้ใดมีทุนทรัพย์หน่อยนะคะก็สามารถซื้อได้นะคะ สามตัวนี้นะคะ เก้าห้า สองห้า ศูนย์ห้า นะคะ นะคะ มีแค่นี้นะคะคันผู้ใดมีทุนทรัพย์หลายๆนะคะก็ จัดหนักสามตัวนี้นะคะ แล้วก็ซื้อไว้พร้อมนะคะ นะคะ เลขเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สองสาม สองสี่ สองห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคลิปนี้ แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ